สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูเพื่อเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บทที่ สี่ ร้อยละและอัตราส่วนนะคะ การเรียนรู้ของนักเรียนในครั้งนี้ตลอดการเรียนรู้ คุณครูหวังอย่างยิ่งว่านักเรียนทุกคนจะสามารถหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ได้นะคะ นักเรียนพร้อมเพื่อการเรียนรู้เราไปเริ่มกันเลยนะคะ จากสถานการณ์นี้นะคะ มีดอกกุหลาบทั้งหมด สิบ ดอก เป็นดอกกุหลาบสีขาว สาม ดอก ที่เหลือเป็นดอกกุหลาบสีแดง นักเรียนคะ เราหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ดอกกุหลาบสีขาวได้อย่างไร นักเรียนหาได้อย่างไรคะ แก้วตาคะ แก้วตาหาได้อย่างไรคะ
เขียนในรูปเศษส่วน แล้วหาเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย ที่เท่ากับเศษส่วนนั้นค่ะ
แล้วออมสินหาได้อย่างไรคะ
เขียนในรูปเศษส่วนแล้วคูณเศษส่วนนั้นด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ
แล้วนักเรียนทุกคนมีวิธีหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ดอกกุหลาบสีขาวเช่นเดียวกับแก้วตาหรือออมสินคะ เรามาดูแนวคิดของแก้วตาไปพร้อมๆกับคุณครูกันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของดอกกุหลาบสีขาวจากจำนวนดอกกุหลาบทั้งหมด สิบ ดอกเขียนแทนด้วยเศษส่วนหรือเขียนแสดงเศษส่วนเป็นเศษสามส่วนสิบ เราหาเศษส่วนที่มีค่าเท่ากับเศษส่วนที่กำหนดนี้หรือเท่ากับเศษสามส่วนสิบนี้ แต่ต้องมีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยได้เท่ากับเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยสามสิบส่วนหนึ่งร้อยมาได้อย่างไร นำสิบมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนของเศษสามส่วนสิบ ผลคูณที่ได้เท่ากับเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยนะคะ นี่คือวิธีการคิดเช่นเดียวกับแก้วตานะคะ นักเรียนเข้าใจตรงตามนี้นะ เยี่ยมมากๆค่ะ จากวิธีคิดดังกล่าวนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนมาดูการเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบนะคะ นักเรียนคะ เรามาดูต่อด้วยการเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบของออมสินพร้อมคุณครูกันนะคะนักเรียนจะเห็นว่าวิธีทำมีดอกกุหลาบทั้งหมด สิบ ดอก เป็นดอกกุหลาบสีขาว สาม ดอก นั่นคือมีดอกกุหลาบสีขาวเศษสามส่วนสิบของจำนวนดอกกุหลาบทั้งหมด ถ้ามีดอกกุหลาบทั้งหมด หนึ่งร้อย ดอกนะคะ จะมีดอกกุหลาบสีขาวเศษสามส่วนสิบคูณหนึ่งร้อย ผลคูณเท่ากับ สามสิบ ดอก ดังนั้นดอกกุหลาบสีขาวมีร้อยละ สามสิบ ของดอกกุหลาบทั้งหมด เขียนแสดงคำตอบร้อยละสามสิบนะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบ ไม่ว่านักเรียนจะได้คำตอบด้วยวิธีการเช่นเดียวกับแก้วตาหรือออมสิน คุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบด้วยนะคะ เรามาดูการตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ดอกกุหลาบสีขาวมีร้อยละสามสิบของจำนวนดอกกุหลาบทั้งหมดเมื่อมีดอกกุหลาบทั้งหมดสิบดอก จะมีดอกกุหลาบสีขาวเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณสิบผลคูณเท่ากับสามดอกเป็นไงคะสอดคล้องกับที่โจทย์กำหนดให้มาแสดงว่าคำตอบที่นักเรียนหามาได้ไม่ว่าจะวิธีเดียวกับแก้วตาหรือออมสินเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเยี่ยมมากๆเลยค่ะนักเรียนทุกคนพร้อมอ่านเพื่อทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาในข้อนี้พร้อมคุณครูด้วยนะคะ ร้านค้าขายผลไม้มีแตงโมและส้มโอรวมหกสิบผลเป็นส้มโอสิบห้าผลร้านค้ามีส้มโอร้อยละเท่าใดของผลไม้ทั้งหมดเรามาตอบคำถามต่อไปนี้พร้อมๆกับออมสินกันนะคะผลไม้ทั้งหมดมีกี่ผลเป็นส้มโอกี่ผลคะ
ผลไม้ทั้งหมดมีหกสิบผล เป็นส้มโอสิบห้าผลค่ะ
ถ้าผลไม้ทั้งหมดมีหนึ่งส่วนจะเป็นส้มโอเท่าใดคะ
เศษสิบห้าส่วนหกสิบส่วนค่ะ
ถ้าผลไม้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยส่วนจะเป็นส้มโอเท่าใดคะ
หนึ่งร้อยคูณเศษสิบห้าส่วนหกสิบเท่ากับยี่สิบห้าส่วนค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะออมสินและนักเรียนทุกคนที่ตอบคำถามพร้อมออมสินด้วยนะคะเยี่ยมมากค่ะเรามาดูการเขียนแสดงวิธีทำและเขียนแสดงคำตอบนะคะผลไม้ทั้งหมดมีหกสิบผลเป็นส้มโอสิบห้าผลถ้าผลไม้ทั้งหมดมีหนึ่งส่วนจะเป็นส้มโอเศษสิบห้าส่วนหกสิบส่วนถ้าผลไม้ทั้งหมดมีหนึ่งร้อยส่วนจะเป็นส้มโอหนึ่งร้อยคูณเศษสิบห้าส่วนหกสิบผลคูณเท่ากับยี่สิบห้าส่วนดังนั้นร้านค้ามีส้มโอร้อยละยี่สิบห้าของผลไม้ทั้งหมดเขียนแสดงคำตอบร้อยละยี่สิบห้าเยี่ยมมากค่ะได้คำตอบเรียบร้อยเพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าคำตอบนั้นมีความถูกต้องแน่นอนเรามาตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบด้วยกันก่อนนะคะร้านค้ามีส้มโอร้อยละยี่สิบห้าของจำนวนผลไม้ทั้งหมดเมื่อผลไม้ทั้งหมดมีหกสิบผลร้านค้ามีส้มโอเศษยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยหกสิบผลคูณเท่ากับสิบห้าผลสอดคล้องกับที่โจทย์กำหนดให้มาแสดงว่าการหาคำตอบและคำตอบที่เราได้มาในครั้งนี้มีความถูกต้องนะคะเยี่ยมมากค่ะนักเรียนทุกคนพร้อมนะคะอ่านเพื่อทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาข้อนี้พร้อมคุณครูด้วยนะคะ นักเรียนชายมีหนึ่งร้อยสิบหกคน จากจำนวนนักเรียนทั้งหมดสองร้อยคนนักเรียนชายร้อยละเท่าใดของจำนวนนักเรียนทั้งหมดนักเรียนตอบคำถามของคุณครูพร้อมใบบัวด้วยนะคะนักเรียนทั้งหมดมีกี่คนเป็นนักเรียนชายกี่คนคะ
นักเรียนทั้งหมด สองร้อย คนเป็นนักเรียนชาย หนึ่งร้อยสิบหก คนค่ะ
ถ้านักเรียนทั้งหมดมีหนึ่งส่วนจะเป็นนักเรียนชายกี่ส่วนคะ
เศษ หนึ่งร้อยสิบหก ส่วน สองร้อย ส่วนค่ะ
ถ้านักเรียนทั้งหมดมีหนึ่งร้อยส่วนจะเป็นนักเรียนชายกี่ส่วนคะ
หนึ่งร้อย คูณเศษ หนึ่งร้อยสิบหก ส่วน สองร้อย ผลคูณเท่ากับ ห้าสิบแปด ส่วนค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะใบบัวและนักเรียนทุกคนที่ตอบคำถามของใบบัวด้วยนะคะนักเรียนกดหยุดพักเพื่อเขียนแสดงวิธีทำและเขียนแสดงคำตอบตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยนักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบที่ได้ตรวจสอบเรียบร้อยเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะคะออมสินเขียนแสดงคำตอบได้อย่างไรเรามาดูและตรวจสอบพร้อมออมสินกันนะคะ
ได้ค่ะ วิธีทำนักเรียนทั้งหมดมี สองร้อย คน เป็นนักเรียนชาย หนึ่งร้อยสิบหก คน ถ้านักเรียนทั้งหมดมี หนึ่ง ส่วนจะเป็นนักเรียนชาย เศษ หนึ่งร้อยสิบหก ส่วน สองร้อย ส่วนค่ะ ถ้านักเรียนมี หนึ่งร้อย ส่วนจะเป็นนักเรียนชาย หนึ่งร้อย คูณ เศษ หนึ่งร้อยสิบหก ส่วน สองร้อย ผลคูณเท่ากับ ห้าสิบแปด ส่วนค่ะ ดังนั้นมีนักเรียนชายร้อยละ ห้าสิบแปด ของนักเรียนทั้งหมด เขียนแสดงคำตอบร้อยละ ห้าสิบแปด ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นักเรียนทุกคนตรวจสอบความถูกต้องตรงตามนี้นะคะ เยี่ยมมากค่ะ แล้วนักเรียนมั่นใจได้อย่างไรว่าคำตอบที่นักเรียนหามาได้นั้นมีความถูกต้อง เราไปตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบ พร้อมๆกับต้นกล้ากันนะคะ
ได้ครับ มีนักเรียนชายร้อยละห้าสิบแปดของนักเรียนทั้งหมด เมื่อนักเรียนทั้งหมดมีสองร้อยคน นักเรียนชายมีจำนวนเศษห้าสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยสองร้อยผลคูณเท่ากับหนึ่งร้อยสิบหกคนครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะต้นกล้า นักเรียนจะเห็นว่าการตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบ สิ่งที่นักเรียนได้คือความสอดคล้องกับที่โจทย์กำหนดให้มา แสดงว่าการหาคำตอบของนักเรียนในครั้งนี้มีความถูกต้องนั่นเองนะคะ นักเรียนทุกคนพร้อมอ่านเพื่อทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาข้อนี้พร้อมคุณครูด้วยนะคะ พนักงานห้างสรรพสินค้า สามร้อย คน เป็นพนักงานหญิง หกสิบ คน พนักงานหญิงร้อยละเท่าไหร่ของพนักงานห้างสรรพสินค้าทั้งหมด ก่อนอื่น นักเรียนช่วยกันตอบคำถามต่อไปนี้ของคุณครูก่อนนะคะ พนักงานทั้งหมด มีกี่คน เป็นพนักงานหญิงกี่คนคะ กี่คนคะออมสิน
พนักงานทั้งหมด สามร้อย คน เป็นพนักงานหญิง หกสิบ คนค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ ถ้าพนักงานทั้งหมดหนึ่งส่วนจะเป็นพนักงานหญิงเท่าใดคะ แก้วตา
เศษหกสิบส่วนสามร้อยส่วนค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ อีกหนึ่งคำถามนะคะ ถ้าพนักงานทั้งหมดมีหนึ่งร้อยส่วนจะเป็นพนักงานหญิงเท่าใดคะคุณ
หนึ่งร้อยคูณเศษหกสิบส่วนสามร้อยเท่ากับยี่สิบส่วนครับ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นักเรียนทุกคนคะ นักเรียนกดหยุดพักเพื่อเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบที่ได้ ตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อย นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนพร้อมเพื่อตรวจสอบการเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบไปพร้อมๆกับใบบัวนะคะ
ได้ค่ะ พนักงานห้างสรรพสินค้า สามร้อย คน เป็นพนักงานหญิง หกสิบ คน ถ้าพนักงานห้างสรรพสินค้า หนึ่ง ส่วน จะเป็นพนักงานหญิงเศษ หกสิบ ส่วน สามร้อย ส่วน ถ้าพนักงานห้างสรรพสินค้า หนึ่งร้อย ส่วน จะเป็นพนักงานหญิง หนึ่งร้อย คูณเศษ หกสิบ ส่วน สามร้อย ผลคูณเท่ากับ ยี่สิบ ส่วน ดังนั้นห้างสรรพสินค้ามีพนักงานหญิงร้อยละ ยี่สิบ ของพนักงานทั้งหมด เขียนแสดงคำตอบร้อยละ ยี่สิบ ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นักเรียนทุกคน นักเรียนทุกคนตรวจสอบความถูกต้องของการเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบดังนี้นะคะ หากนักเรียนจะมั่นใจยิ่งขึ้นว่าคำตอบมีความถูกต้อง เราไปตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบพร้อมๆกับคุณกันนะคะ
ได้ครับ พนักงานหญิงร้อยละยี่สิบของพนักงานห้างสรรพสินค้าทั้งหมด เมื่อพนักงานห้างสรรพสินค้าทั้งหมด มีสามร้อยคน พนักงานหญิงมีจำนวนเศษยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยสามร้อยเท่ากับหกสิบคนครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่านักเรียนสามารถตรวจสอบความสอดคล้องของโจทย์ได้ตรงตามนี้นะคะ หากนักเรียนตรวจสอบได้ตรงตามนี้แสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้นั้นมีความถูกต้องนะคะ นักเรียนคะตลอดการเรียนรู้ของเราคุณครูเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนสามารถหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม คุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนทบทวนด้วยการทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายไว้ให้นี้ คือแบบฝึกหัด สี่จุดสอง แสดงวิธีหาคำตอบ ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง และข้อ สาม นะคะ ทุกๆข้อของการแสดงวิธีทำและคำตอบที่ได้ นักเรียนสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้จากเพจนี้นะคะเมื่อนักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในครั้งนี้คืออะไรคะ เชื่อมั่นว่านักเรียนบอกได้แน่นอน เพราะการที่เราเรียนรู้ในครั้งนี้ เราเรียนรู้การหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์จากสถานการณ์ที่กำหนดให้ อาจเรียบเรียงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ต้องการ เมื่อเชื่อมโยงสู่หาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ อย่างไรก็ตามทุกๆ ครั้งของการได้คำตอบ นักเรียนควรตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบด้วยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนทุกคนจะทบทวนทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายไว้ให้นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ